แต่ว่าออกแบบแล้วก็ดีไซน์ได้เหมือนตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นสีดำเนาะมันก็ตัดกับตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้ตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้เป็นสีเงินนะคะเป็นไฟ LED ตรงนี้ หลังราวหลังคาด้านบนนะคะราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะคะแล้วก็ไฟท้ายก็ออกแบบได้สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนัทเช่นเคยนะคะที่ช่องนัทฟอร์ดค่ะและคลิปนี้นะคะนัทก็จะพามาชมนะตัว Next-gen Everest นะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็คือเป็นตัวเทรนนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะราคาเปิดตัวนะอยู่ที่ 1,334,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของคันนี้เลยนะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 ลิตรนะคะมีพละกำลังมากถึง 170 แรงม้านั่นเองค่ะตัวนี้ก็ถือว่าตัวเอเวอเรสต์ตัวเทนนะคะซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าออกแบบแล้วก็ดีไซน์ได้เหมือนตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับไฟตาคันนี้นะคะก็เป็นไฟตาแบบ LED พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบสีแคมแบบนี้นะคะก็เหมือนรุ่นท็อปกันเลยก็ว่าได้เนาะส่วนตัวกระจังหน้านะคะต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบคล้ายๆกับตัวไทเทเนียมพัดเลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นสีเงินนะคะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยกระจังรังผึ้งตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านนะคะสำหรับคันนี้ก็มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะต้องสังเกตเลยว่าตัวขอบตรงเนี้ยนะจะบอกว่าสังเกตเลยนะคะตัวเทนตัวขอบตรงนี้มันทำให้ดูเหมือนว่ามันรถมันสปอร์ตมากขึ้นนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นดำแบบเงาๆนะคะส่วนตรงนี้จะออกเป็นดำด้านๆนิดๆนะคะส่วนคันนี้ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของพวกไฟตัดหมอกให้มาครบเลยนะคะก็มีไฟตัดหมอกแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาด้วยนะคะและต้องบอกเลยว่าคันนี้ห่วงลากจูงนะคะมี2ห่วงก็เหมือนตัวท็อปอีกนั่นแหละเนาะสำหรับคันนี้เนาะก็ถือว่าออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้มาถือว่าครบครันแล้วก็สวยหรูเหมือนตัวท็อปเนาะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะว่าคันนี้มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านข้างของคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเอเวอเรสต์นะคะเขาก็จะมีตัวคิ้วล้อมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าคิ้วล้ออันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าไทเทเนียมไม่ใช่พูดผิดตัว Next-gen Everest 10 คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นล้อขอบ 18 นั่นเองค่ะส่วนตัวนี้นะให้มาในยางกู๊ดเยียร์นะคะแล้วก็สเปคยางนะอยู่ที่ 255 นะคะอยู่ที่ 255 65 R18 นั่นเองสำหรับคันนี้ซึ่งออกแบบมาได้เหมาะสมแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะส่วนตัวเขาเรียกว่าแก้มข้างเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะก็ทำให้มันดูหรูหรามากขึ้นเนาะและต้องบอกเลยว่าในเรื่องของตัวกระจกด้านข้างนั่นเองก็คือกระจกมองข้างนะคะตัวนี้มันได้ทำสีนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเป็นไฟ LED และที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะคะเขาจะตัวเทนตัวนี้เนาะ ตรงนี้ ราวหลังคาด้านบนนะคะราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวไทเทเนียมพลัสอะไรเงี้ยตัวนั้นเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะไม่ใช่สีดำแบบนี้นะคะ และต้องบอกเลยว่า ตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือถ้าเป็นในรุ่นของตัวท็อปเนาะหรือเป็นตัวไทเทเนียมพลัสอะค่ะ ตรงนี้ตรงขอบอะค่ะเขาจะมีสีเงินด้วยก็คือเป็นขอบเล็กๆด้วยนะคะ แต่ตัวนี้มันจะยังไม่มีมาให้นะคะ ก็คือมาเป็นสีดำด้านทั้งอันแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างสำหรับด้านท้ายของคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์ออกแบบได้ไม่แพ้ตัวท็อปกันเลยนะคะ ไม่แพ้ตัวไทเทเนียมพลัสเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะข้างหลังตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าถือว่าสวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีดำเนาะมันก็ตัดกับตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้ตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้เป็นสีเงิน ตัวนี้เป็นสีดำมันก็ซึ่งตัดกันได้แบบลงตัวนะนัดว่านะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็ออกแบบได้สวยงามนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีกล้องหลังมาให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ และต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ใช่ฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ ก็คือเป็นฝาท้ายแบบธรรมดาแล้วก็สามารถเปิดได้จากรีโมทหรือว่าเปิดได้จากในตัวรถนะคะ หรือว่าจะจับเขาเรียกว่าอะไรนะ จะจับตรงนี้ค่ะ มันจะมีปุ่มกดเนาะจะมีปุ่มกดตรงนี้สามารถเปิดได้แต่ตอนนี้รถมันล็อกอยู่เนาะมันไม่ได้เปิดระบบ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเอเวอเรสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสหรือเป็นรุ่นนี้เนาะเขาออกแบบตัวกระจกอะมาใหม่นะคะ จะสังเกตนี่มาดูตรงนี้เลยนะคะสำหรับคนรักป่ารักเขาหรือสายแคมป์ด้วยนะคะ เหมือนเอาใจสายแคมป์สายครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตรงขอบกระจกอะจะเป็นลายเหมือนลายภูเขาเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งรุ่นทุกรุ่นเลยนะคะของเอเวอเรสต์ถึงว่ามันออกแบบได้แบบสวยงามเนาะข้างนั้นเป็นป่าพันเขาข้างนี้เป็นเมืองเป็นกรุงเนาะก็ถา เขาเรียกว่าอะไรอะมันสามารถใช้ได้ทั้งแบบในป่าในเขาหรือว่าเมืองอะไรเงี้ยคือรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ เอเวอเรสต์ 10 คันนี้นะคะ นัดหวังว่า เอเวอเรสต์คันนี้นะมันคงแบบตอบโจทย์ให้กับพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหา SUV ที่ราคาไม่แรงมากราคาย่อมเยาที่สามารถจับต้องได้ แล้วก็ความสะดวกสบายครบครันแบบคันนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะสนใจ SUV นะคะ แล้วก็จอง เอเวอเรสต์กับนัทนะคะนัทก็จะมีเสื้อแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งเป็นเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเขียนว่า Next Gen Everest แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัทด้วยนะคะ และคลิปต่อไปนะคะ นัทจะรีวิวรุ่นไหนนะคะ คอยรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย